ทันหุ้นทุกความจริงตลาดหุ้น ส่อง OR จับตาอเมซอนของดี หนุนครึ่งหลังโตต่อ ทันหุ้นบริษัทฟิลิป ประเทศไทยเจาะหุ้น OR หรือบริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชน โดยฝ่ายวิจัยมองว่าแม้ค่าตลาดจะปรับตัวลดลงส่งผลให้กำไรลดลง คิว คิว และปรับประมาณการกำไรปี หกหก ลงตามแนวโน้มการค่าการตลาด แต่ทางฝ่ายคาดว่าครึ่งหลังจะยังมีปัจจัยหนุนกลุ่มธุรกิจไลฟ์สไตล์ประกอบด้วยการฟื้นตัวของการท่องเที่ยวช่วงปลายปี ทางนี้ทางฝ่ายมองภาพครึ่งหลังยังมีปัจจัยหนุนโดยเฉพาะจากธุรกิจไลฟ์สไตล์ ซึ่งคาดการณ์ปริมาณขายกาแฟอเมซอนรวมทั้งปี สามร้อยหกสิบเจ็ด ล้านแก้ว บวก สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ วาย ลบ วาย ครึ่งปีแรก หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ล้านแก้ว อย่างไรก็ตามจากคาดการณ์การตลาดที่ปรับตัวลงมาที่ ศูนย์จุดเก้าสอง บาทต่อลิตร จากเดิม หนึ่ง บาทต่อลิตร นอกจากนี้ทางฝ่ายจึงปรับประมาณการกำไรปี หกหก ลงเหลือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาท จากเดิม หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านบาท และปรับราคาพื้นฐานลงจากเดิม ยี่สิบเจ็ด บาท เป็น ยี่สิบห้า บาท คงคำแนะนำซื้อ ฝ่ายวิจัยยังคงแนะนำซื้อให้ราคาเป้าหมายปี สองพันห้าร้อยสิบหก ที่ ยี่สิบห้า บาท รู้ทันเกมรู้ก่อนใครติดตามทันหุ้นได้ทุกช่องทาง ขอบคุณที่มาของข่าวจากทันหุ้นทุกความจริงตลาดหุ้น ทันหุ้น ดอท คอม